แบบนี้จัดไป นัดที่หนึ่งแบบนี้ สอง สามย้ำก่อนนะครับว่ามันคือปืนของเล่น เดี๋ยวจะแบนคลิปอีก คลิปนี้ขออนุญาตมาแจ้งให้ทราบนะครับ ว่าปืนของเล่นอัดลมแบบลูกโม่.357 ยิงกระสุนโฟม มีของมาแล้วนะ ตอนนี้จะมีแบบแกนโม่สีแดงเข้ามาเพิ่มอีกด้วย รายละเอียดทุกอย่างเหมือนกันครับ แตกต่างกันที่สีของแกนโม่เท่านั้นเอง ในกล่องก็จะมีตัวปืน มีโม่สำรองมาให้อีกหนึ่งโม่ มีกระสุนมาให้ 12 นัด 6 นัดจะเป็นหัวมนธรรมดานะครับ เป็นหัวกระสุนโฟมแบบนี้เลยครับ แล้วอีกแบบหนึ่งก็เป็นหัวกระสุนโฟมเหมือนกันครับ แต่เป็นหัวจุ๊บดูกระจก แล้วก็มีเป้ากระดาษมาให้ด้วยครับ น้องๆหนูๆเอาไปยิงเล่นได้ครับสำหรับเป้ากระดาษตัวนี้จะไว้ใช้ยิงกับหัวจุ๊บดูกระจกครับ สามารถติดได้แบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็มีเลเซอร์มาให้ด้วยครับนี่เลเซอร์ใช้ได้จริงนะทุกคน กดเปิดเลเซอร์ตรงนี้นี่โอ้โห มีสติกเกอร์เลขามีดแถมไปให้นะครับ1แผ่นต่อ1กล่อง เลเซอร์ก็ใส่เข้ากับตัวปืนแบบนี้ครับ มันจะมีรูอยู่ตรงนี้ครับ ใส่เข้าไปมันตรงรูของเขานะครับ แล้วก็เลื่อนไปด้านหน้านะครับ มันล็อกแบบนี้เลย วิธีการเปิดเลเซอร์นะครับ ก็กดตรงนี้เลยนะครับผมแบบนี้เลยนะทุกคนโอ้โหนี่สุดยอดเลย จะมีแตกต่างกันตรงแกนโม่กับปลายกระบอกเท่านั้นครับ เวลาเราจะยิงนะครับ เราต้องง้างนกทุกครั้งนะครับ เพื่ออัดลมนั่นเอง ก็จะมียิงตัวหนังสือมาเลยนะครับ Battle Eagle 357 มีให้เลือกแบบแกนโม่ทอง และแกนโม่แดงครับ เลือกเอาเลย รายละเอียดคร่าวๆนะครับลำกล้องขนาดประมาณ 3.5 นิ้วหรือ 3 นิ้วครึ่ง body ทั้งหมดเป็นพลาสติกนะครับ ในส่วนของด้ามก็เป็นพลาสติกเช่นเดียวกันครับ แต่เขาทำลายเลียนแบบมาให้มันคล้ายกับลายของไม้นั่นเอง เวลาที่เราจะเปิดโม่นะครับ เราก็เลื่อนมาแบบนี้ครับ แล้วก็เปิดโม่ออกมาเลย อย่างที่บอกครับสามารถเปลี่ยนโม่ได้ง่ายๆเลยนะครับเนี่ยเพียงแค่ดึงออกแบบนี้ แล้วก็เอาโม่ตัวที่เราต้องการครับใส่เข้าไปกับแกนโม่ครับแล้วก็กดปิดเข้าไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าเป็นของจริงจะใส่กระสุนจากด้านหลังแบบนี้ถูกต้องไหมครับทุกคน แต่สำหรับตัวนี้นะครับต้องใส่กระสุนจากด้านหน้าโม่แบบนี้ครับใส่แล้วก็ดันเข้าไปครับแบบนี้เลย ดันเข้าไปมันสูตรหนึ่งโม่จุได้6นัดนะครับ แบบนี้จัดไป ถ้าเป็นของจริงไม่แนะนำให้ทำแบบนี้นะครับ ถ้าทำบ่อยๆ มีโอกาสที่แกนโม่จะคดได้นะครับ ในการสะบัด จะทดสอบยิงให้ดูครับ จัดไปขึ้นนกก่อน นัดที่หนึ่งแบบนี้ สอง สาม สี่ ห้า หกโอ้โห เรียบร้อยแล้ว น้องๆหนูๆเอาไปเล่นกันได้สนุกสนานเลยนะครับ พักก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ